นี่เรามากราบไหว้สักการะเนาะ <coughs> กรมหลวงชุมพรนะครับเนาะ ดูสิครับ บรรยากาศ สวยมากครับ สวยมาก ทำบุญวันขึ้นปีใหม่นะครับเนาะ วันนี้วันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 เดือนมกราเนาะ 2567 ครับ นี่ครับ เรามากราบไหว้กรมหลวงชุมพรนะครับเนาะ หลังจาก ครับ เรามาปิดทองนะครับ ปิดทองกรมหลวงชุมพรเนาะ วันนี้เนาะ ได้มา โอ้ สาธุ อันนี้บรรยากาศนะครับ มองเห็นทะเลเห็นเขาเลยเนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่แหละครับ กรมหลวงชุมพรเรามากราบสักการะบูชาแล้วเนาะ ทำบุญวันขึ้นปีใหม่นะครับเนาะ บรรยากาศบนเขาสวยมาก สวยมาก อันนี้ก็บรรยากาศ เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนู้น เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนู้น ก็บรรยากาศที่กรมหลวงชุมพรเนาะ เรามากราบไหว้ทำบุญขึ้นปีใหม่ครับ ทำบุญขึ้นปีใหม่ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแหลมปู่เจ้าเนาะ นี่นะครับ
ไปสิ เดินไป เดินไป
สถานที่บรรยากาศกรมหลวงชุมพรนะครับ ครั้งแรกอีกเหมือนกัน ครั้งแรกอีกเหมือนกัน อู้ สวยสวยพี่น้อง โอ้โห บันไดเด้ บันไดเด้ แหลมปู่เจ้า โอ้โห สวยครับ สวย สวย ข้างหลังนี่ก็จะเป็นภูเขาเนาะ เป็นทะเลนะครับ เป็นทะเลเนาะ เป็นทะเล อันนี้ นี่ครับ แหลมปู่เจ้าเนาะ นี่ครับ จุดชมวิวเนาะ โอ้ย ท้องทุ่งทะเลครับพี่น้อง ท้องทุ่งทะเลนะครับเนาะ อู้ สูงมากครับ สูงมาก นี่เราอยู่บนเขา ทะเลอยู่ด้านล่างเนาะ มีภูเขา มีเกาะ เกาะ เกาะ สวยครับ สวย จุดชมวิว จุดชมวิว เอาวิวสวยๆ มาฝากเพื่อนฝากพี่นะครับเนาะ ในวันปีใหม่นะครับเนาะ 2567 นะครับ มาทำบุญกรมหลวงชุมพรนะครับเนาะ อันนี้ก็จะมีการจุดประทัดแก้บนใส่ปลอกแดงเนี่ยนะ ใส่ปลอกแดงเนาะ ใส่ปลอกแดงนะ ลงดีๆ นะ เอา คุณแม่ เอาลงดีๆ นะ นี่ ท้องแรก ท้องแรก <laughs> พาลูกมาทำบุญขึ้นปีใหม่ สวยมาก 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 อันนี้จุดประทัดแก้บนเนาะ จุดประทัดแก้บน โอ้ นี่นะครับ หลายพันนัดอยู่ มองดูแล้ว เอาวิวสวยๆ ครับ วิวสวยๆ สูงเนาะ เราอยู่บนเขานะครับเนาะ ข้างล่างเป็นทะเล เป็นเกาะเนาะ สวยมากครับ สวยมาก แหลมปู่เจ้า แหลมปู่เจ้า เก็บภาพกันใหญ่เลย เก็บภาพทั้งใหญ่เลย ภาพทะเล ภาพเกาะ ภาพภูเขา ที่แหลมปู่เจ้านะครับ แหลมปู่เจ้าเนาะ กรมหลวงชุมพร ทะเลทั้งนั้นเลยนะ นั่นน่ะทะเล โอ้ย จุดชมวิวนะครับ บรรยากาศสวยๆ สวยจริงๆ นะครับเนาะ บรรยากาศสวยๆ ทะเล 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 กรมหลวงชุมพรนะครับเนาะ มากราบไหว้สักการะวันนี้เนาะ โอเคนะครับ นี่เราเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เราจะไปที่ไหนต่อ ในวันปีใหม่นี้ ขอโชคขอลาภขอพรเนาะ ในวันปีใหม่นะครับ ทำบุญวันขึ้นปีใหม่เนาะ อ่ะ ระวังลิง ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ ที่กรมหลวงชุมพรนะครับ มากราบไหว้เป็นสักการะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เป็นคลิปที่ 2 เนาะ ในของปีเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ช่องเสือหาญอีสานใต้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย